เกาเหลาหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณผู้ชม ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆสามลูกนะครับ สั่งสั่งเกาเหลารวมนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เยอะเลยครับ เอ็นแก้วชิ้นใหญ่ๆนะครับ ไส้ หนึ่งร้อยบาทนะครับคุณผู้ชม อืม อร่อย อืม แซ่บ ไม่ต้องปรุง อร่อยมาก สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมมาแนะนำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจริญนครนะครับ ตรงนี้ถนนเจริญนครนะครับคุณผู้ชมข้างหน้านี่จะเป็นแยกบุคโลนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมถ้ามาไม่ถูกก็ปักหมุดใน Google Map ได้เลยนะครับคุณผู้ชม จอดรถก็ประมาณนี้นะครับริมริมถนนนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ทางร้านทำนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ลูกค้าเยอะเลยครับ ตอนนี้เที่ยง เที่ยงครึ่งนะครับคุณผู้ชม ลูกค้าเยอะเลยครับเดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดู ร้านทำใกล้ๆนะครับ ลูกค้าเยอะมากครับร้านนี้ ร้านอร่อยอีกร้านนะครับคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมดูครับ ม้ามไส้ เอ็นแก้ว น่ากินมากครับคุณผู้ชม ช่วงนี้ลูกค้าเยอะนะครับ โอ้โห
ไก่ชิ้นลูกชิ้นชามแรกครับไก่เปื่อย
อืม
ชิ้นชามที่สอง
น่ากินมาก
ไม่ตกครับไม่ตกแล้วก็มีเส้นใหญ่ครับชิ้นเปื่อยครับชามสุดท้ายขอน้ำเยอะสองชามเลยครับสามชาม ใช่ไก่ชิ้นไก่เปื่อยแล้วก็มีเส้นใหญ่ชิ้นเปื่อย
โอ้โห
ขอน้ำเยอะสองชามจาก
ลูกชิ้นลูกชิ้นเยอะเลยเอ้ยลูกชิ้นลูกใหญ่เลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอ ขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย นี่เนื้อสดนะครับ
แล้วก็เส้นใหญ่เปื่อยครับ ไม่ตก ต่างชาติครับหกสิบสองชามไม่ตกไม่โรย
โอ้โหอยู่ตรงนี้หอมมากครับคุณผู้ชม ร้านดังนะครับร้านนี้ร้านดังเจริญนครเลย
ไม่ตกไม่โรย
คุณผู้ชมถ้าเคยมากินฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ โอ้อยู่ใกล้ๆตรงนี้หอมมาก หยุดสามวัน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าพฤษภาเจอกันวันที่ยี่สิบนะครับคุณผู้ชม
ใส่ตู้ไปเลยครับช่องแอร์
โอ้โห หอมมากครับ
ถัดมาครับรวมหนึ่งร้อยบาท
อ๋อดูบิน
ครับ รวม รวมร้อยสองชามใส่น้ำ น้ำตกครับแล้วก็มีเส้นเล็กชิ้นเปื่อยแปดสิบชามเดียวครับ เล็กชิ้นเปื่อยแปดสิบชามเดียวน้ำตก
ไปดูใกล้ๆดู
ตกครับ ถัดมาครับใส่ถุงเส้นใหญ่ครับเอ็นสามชั้น
โอ้โห น่ากินมาก
ย้ำนะครับสามชั้นหมดแล้วนะครับ
โอ้โห คุณผู้ชม อยู่ใกล้ๆนี่หอมมากนะครับ
ถัดมาครับชุดสองร้อยยี่สิบหนึ่งชุดครับเย็ดน้ำไม่ตก
หอมมากครับคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆ
เอาว่างด้านนี้ครับ เอาว่างด้านนี้ครับ ชิ้นของเปื่อยครับชุดสองร้อยยี่สิบ
โอ้โห น่ากินมากครับคุณผู้ชม
เอ่อเหลารวมร้อยเล็กรวมหนึ่งร้อยครับใส่ชาม ใส่น้ำครับน้ำตก
โอ้ชามเบ้อเร่อเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหชามใหญ่จังเลย โอ้
เส้นเล็กครับชิ้นตายเปื่อยน่องเล็กหนึ่งสี่ใหญ่หนึ่งครับแปดสิบ เส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่ครับชิ้นตายเปื่อยน่อง
อื้อหือ
ใส่น้ำไม่ตกครับ
โอ้คุณผู้ชมสุดๆเลยครับ โอ้โห
อ่าไม่ตกครับสามชามชิ้นลายเปื่อยนอก
โอ้โห ผู้ชม
สามชามไปไหนครับ ห้องแอร์ครับโต๊ะเก้า
อืม
ผักปลาครับแยกน้ำหนึ่งร้อยบาทครับ ร้อนสามถุง
โอ้คุณผู้ชมสุดยอดเลยครับ
หนึ่งร้อยบาทสามถุงชิ้นเปื่อยเอ็นแยกน้ำ
กากหมูครับคุณผู้ชม มีขนมด้วยนะครับ ขนมแล้วก็ลูกชิ้นนะครับคุณผู้ชม
ร้านอยู่ตรงถนนเจริญนครเยื้องๆกับสนบุคโลสำเร็จครับพี่ ใกล้ๆกับสี่แยก บุคโล
บุคโล มีวันหยุดไหมเฮีย
ไม่มีวันหยุดแบบเป็นเรื่องเป็นราวขายทุกวัน ถ้ามีธุระเราถึงจะหยุดกันครับผม
ราคาเริ่มต้นที่หกสิบ
ก็หกสิบ
หกสิบ
แปดสิบร้อย หกสิบก็ได้เครื่องพอประมาณหกสิบ แปดสิบร้อยก็ได้เครื่องเพิ่มขึ้นได้ครบทุกอย่าง
ใช่ใช่ร้านเดียวกันกับร้านอยู่ตรงท่าน้ำไหมเฮียใช่
ถ้าน้ำนั่นถ้าสืบเชื้อสายอันนั้นเป็นร้านคุณพ่อแต่ตอนนี้ให้น้องชายคนที่สองดูแล
อ๋อไปแล้วคุณพ่อ
ผมเลยเอามาเปิดฝั่งนี้
อ๋อ อยู่อยู่ตรงนี้ขายมานานเลยเฮีย
สิบเก้าปีเองครับ
สิบเก้าปีเลยครับขอบคุณครับผม